โอ้ตายแล้วข้อนี้เนี่ย keyword ก็คือพูดถึงเรื่องของวรรณกรรมบอกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล อยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงข้อที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบแปด ถามว่า ข้อใดมีความหมายสอดคล้องกับคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อความต่อไปนี้คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าปรอทวัดไข้ ข้อนี้ก็มีความคล้ายกับข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องตีความโดยอาศัยข้อความจากบริบทเพื่อที่จะมาหาความหมายของคำที่โจทย์ต้องการ ดังนั้นนักเรียนเข้าไปพิจารณาข้อความที่โจทย์กำหนดมาให้เนาะ นักเขียนจะมีดวงตาพิเศษสำหรับมองความเป็นไปของสังคม ผู้อ่านหลายคนอาจเคยมีประสบการณ์เวลาอ่านงานเขียนดีๆ แล้วฉุกคิดเกี่ยวกับปัญหาสังคมที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน เพราะในชีวิตประจำวันของเรามักไม่มีเวลาพินิจพิจารณาความสับสนวุ่นวายของโลกรอบตัวอย่างจริงจัง ด้วยเหตุนี้นักวิจารณ์จึงเรียกวรรณกรรมว่าเป็นปรอทวัดไข้ของสังคม โอ้ตายแล้วข้อนี้เนี่ย keyword ก็คือพูดถึงเรื่องของวรรณกรรมบอกว่าวรรณกรรมเป็นเหมือนปรอทวัดไข้ของสังคม ซึ่งในส่วนต้นของ paragraph เนี่ยเขาพูดถึงนักเขียน ซึ่งนักเขียนเนี่ยคือผู้ที่สร้างสรรค์งานวรรณกรรม และบอกว่านักเขียนเนี่ยจะมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือจะมีดวงตาที่สามารถมองเห็นปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม โดยที่คนปกติเนี่ยเนื่องจากชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วๆไปเนาะจึงไม่มีเวลาที่จะมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาให้เห็นถึงความสับสนวุ่นวายหรือปัญหาต่างๆด้วยเหตุนี้งานวรรณกรรมเนี่ยเราจึงเรียกได้ว่าเป็นปรอทวัดไข้ของสังคม สิ่งที่นักเรียนจะสามารถตอบข้อนี้ได้เนี่ยเราก็จะต้องจินตนาการถึงปรอทวัดไข้ก่อน คือถ้าเป็นความหมายโดยตรงเนี่ยมันคือเครื่องมือที่เราสามารถวัดอุณหภูมิร่างกาย มันก็คือเครื่องมือในการวัดแบบหนึ่ง ดังนั้นแล้วถ้าเราตีความเข้าไปบอกว่าวรรณกรรมเป็นเหมือนกับปรอทวัดไข้ นั่นก็หมายความว่าวรรณกรรมก็จะต้องเป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้วัด something ที่เกิดขึ้นในสังคม เมื่อไปพิจารณา choice เราจะเห็นว่า choice ข้อหนึ่งบอกว่าสิ่งที่ช่วยบรรเทาทุกข์มันบรรเทาทุกข์ไหมเอ่ยในตัวบทไม่ได้บอกไว้ ข้อสองบอกว่าสิ่งที่ถ่ายทอดอุดมคติ อืมไม่ได้ถ่ายทอดอุดมคติ เพราะว่าโดยนัยยะเนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่องมือที่วัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคม วัดในที่นี้ก็คือวัดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของปัญหาความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งข้อนี้เนี่ยช้อยที่สอดคล้องกับปรอทวัดไข้ในพารากราฟข้างต้นมากที่สุดก็คือช้อยข้อห้าที่บอกว่าสิ่งที่แสดงความผันแปรจากปกติ ดังนั้นข้อนี้นะฮะเราสามารถตอบช้อยข้อห้าได้เลย และนี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยในข้อที่ ยี่สิบแปด เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้ออื่นๆกันต่อสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ